ก็น่าจะฉลับกับรถเก๋งกันหนึ่งนะครับ เฟกคนเจ็บอีกเหรอ
หนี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 
กี่คนนะ อันนี้รู้เป็นเจ้าของวิโก้แหละ
ครับผม
รถจอดไว้ที่อี้ไหมครับ
ครับรถรถหมา
อ๋อเปิดมาแล้วก็รถกันนี่มาจะได้ครับนี่
เปิดหมาแล้ว รถมันมันพลิกมาสไลด์ตั้ม
อ๋อพลิกมาเลยมึงก็
สไลด์เลยมันจนจนมันเจอรถกันนั่นแหละ
พลิกมา อ๋อจนกันขาวก่อน
พึ่มมาเลยจ้ะ
อ๋อ
แซงรถเกินก็อัด
ซ้ายนี่
คนขึ้นมา
อ่าฮะ
รถนี่เปิดไปส่งของมันแตงอยู่น่ะ
เปิดมาเร็วมึงก็
เร็วขนาดน่ะ
อันคนมันค่อยๆขี่มาว่าเชียงคำมันใหม่รถมันน้อย
ครับแล้วก็
มันเยอะไง
รถเก๋งตั้งข้างนี่เหรอ
รถเก๋งข้างนี้เขามามาจากข้างหน้าคุณลุง
อ่ามามาทางหน้ารถมันมาทางหน้า
มาข้างหน้า
อ๋อ
ก็เลยโดน
แต่ก่อน
ครับผม
เยอะหน่อยนึง
ผมไปเจอคนเจอคน
อ่าฮะ อันนี้แค่อันอันนี้อันนี้โดนโดนตั้งอ่ารถรถกระแทกนี่โดนตั้งหน้า
ฟาดเอาข้างมันฟาด
เอาเอาข้างมาฟาด ฟาดปุ๊บก็ปีนเลย
ฟาดฟาดมัน